ดวงเดือนเมษายนนี้นะคะ ของชาวราศีธนูทั้งหลายนะคะ โอ้โห มีทั้งไพ่ดี ไพ่ดีแบบสุดขั้วดีแบบ the best ก็คือเอ่อ The Sun นะคะ แล้วก็มีไพ่เคราะห์เข้ามาอีกก็คือ Death นั่นเองค่ะนะคะอ่ะมาดูกันนะคะที่ไพ่ใบแรกเลย ห้าดาบนะคะ เดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่า จ้องจับผิดคุณนะคะ คอยเพ่งเล็งเข้มงวดอะไรก็แล้วแต่นะเขาเรียกว่า จับผิดอะเอาง่ายๆเลยนะอืม จับผิดจะเอาให้ได้เลยจะ เขาเรียกอะไร จะเอาถ้าเป็นเรื่องการทำงานอะไรกันก็ฉันจะจับผิดเธอให้เธอต้องออกจากงานเลยเชียหรือว่าฉันจะต้องหาข้อผิดพลาดเธอเพื่อที่ให้เธอแบบ เออเอาเธอออกอะไรเงี้ยนะบางมันมีนะคะบางที่อะไรเงี้ยคือแบบยุคนี้เนาะมันก็มีบีบคั้นอะไรหลายอย่างด้วยเศรษฐกิจต้องเอาคนออกหรืออะไรยังไงเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวมากๆเลยนะคะยังดีนะไอเดทใบนี้นะได้ The Sun มาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ถึงแบบที่สุดหรือบางคนนะไพ่เดทนี่ไพ่เคราะห์นะอ่ะตกงานเจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียเลิกลาหย่าร้างอะไรก็ว่าไปนะคะหรือว่าไปร่วมงานขาวดำอย่างนี้นะคะ สูญเสียก็อย่างที่ว่านะ นั่นแหละสูญเสียนะเดทนั่นแหละนะคะเออไม่อยากพูดเนาะ <laughs> นะคะอ่ะหรือส่วนหนึ่งก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยและระวังด้วยนะยิ่งตอนนี้นะคะเรื่องโรคโควิดนะคะก็ระวังที่จะไปสัมผัสใกล้ชิดคนที่เป็นหรือว่าตัวเรามีเกณฑ์มีสิทธิ์ที่จะเป็นเชื่อละค่ะนะคะอืม แต่เป็นก็น่าจะหายนะเพราะมีไพ่ The Sun เข้ามาช่วยนะคะแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทไปนะคะอ่ะเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะไอ้ห้าดาบเนี่ยถ้าแบบบางอย่างเนี่ยคือจะเอาคุณออกจากงานเนี่ยก็มีโอกาสเลยนะจับผิดผิดเมื่อไหร่หาข้อผิดพลาดมาให้คุณลงจากตำแหน่งก็ก็ดีหรือออกจากงานไปเลยก็ดีอะไรเงี้ยหรือว่าหมายหัวอะไรยังไงไว้ก็แล้วแต่ก็ต้องระวังเลยนะคะในเดือนนี้นะคะอืม เรื่องการเรื่องงานดูสิเห็นไหม แล้วก็มาดูอีกทีนึงตำแหน่งไม้เท้าดีหางานได้งานดีเงินงานเด่นเนี่ย ประสบความสำเร็จในด้านการงานเนี่ยคือมาอยู่ตำแหน่งปัญหา โอ้เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวมากๆเลยนะคะเดือนนี้การเรียนใครที่เรียนอยู่การเรียน หรือการงานสำหรับคนทำงานก็แล้วแต่มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะต้องเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นแบบปางตาย <laughs> ใช้คำว่าปางตายเลยนะระวังตกงานกันนะคะอืมตกงานก็จะยังหางานใหม่ยากอยู่นะคะเพราะว่าถึงจะมี The Sun ยังไงเนี่ย The Sun มันก็ไปประกบเรื่องความรักซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ตำแหน่งนี้มา งานมีปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ากังวลเรื่องงานนะคะอ่ะ รักษา เก้าอี้รักษาตำแหน่งกันให้ดีๆนะคะ ทำมันยังไงล่ะ แนวทางวิธีการแก้ไขทำงานสู้ละจ้ะนะคะ ต้องอดทน ต้องอย่าผิดพลาดนะคะ ระมัดระวังตัวนะคะ เออ แล้วก็ ไอ้ใช้ผลงานของเราเนี่ยเข้าแลกต้องทุ่มสุดตัวเลยนะคะ ไพ่เดทด้านดีส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเหมือนกับประหนึ่ง เอ่อ เปรียบเทียบเหมือนหนอนเนี่ยตายจาก จากเป็นหนอนออกจากดักแด้แล้วกลายเป็นผีเสื้อนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะใช้ไพ่เดทไปทางด้านการแก้เคล็ดนะคะ ก็คือคุณอาจจะต้องแบบ ละโละตัวตนเดิมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะแบบเหมือนเกิดใหม่ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะคะ เอาแก้เคล็ดนะคะ แก้เคล็ด แก้เคราะห์นะคะ ไพ่เดทมานะ ให้ทำบุญนะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นทั้งความตายนะคะ เอ่อ ถวายโลงศพ ซื้อโลงศพถวายนะคะ ให้คนยากไร้ ให้วัด เอ่อ ร่วมสร้างเมรุ ช่วยเหลือคนที่เขาแบบ เอ่อ เจ็บไข้ได้ป่วย ถวายยาพระสงฆ์อาพาธ ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญกับคนที่จะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตาย ทำบุญได้เลยนะคะ เร่งทำบุญได้เลยเนอะนะคะ อ่ะทีนี้มาเรื่องการเงินนะคะ การเงิน แต่การเงินก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เกณฑ์ที่ดีเพราะไง เออ เดอะซันก็ได้มาช่วยนะคะ แต่ก็ยังเป็นระบบหมุนอยู่นะ ดูสิ เหมือนการ การเงินดีนะ แต่ว่ามันมีใบนี้ประกบ เพราะงั้นเงินอาจจะเป็นเงินหมุน บางท่านก็คือได้มาเยอะแหละ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเงินเยอะ แต่มันไม่เหลือ เพราะมันหมุนไป ดูสิ มัน มันสองเหรียญเนี่ย มันเงินตึงมือนะ ได้มา ได้มาเยอะก็ต้องจ่ายเยอะ มีเรื่องให้ต้องจ่ายเยอะอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเป็นนั้นว่า เหมือนบางท่านอาจจะได้มากกว่าเดิม แต่ก็จ่ายหมดนะ แต่ก็ยังดีนะ มันก็ยังได้มาจ่ายนะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เออ การเงินดีนะคะ ก็อยู่ในวงเงินของแต่ละท่าน บางคนจะก้อนเล็กก้อนใหญ่อาจจะไม่เท่ากันนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเงินหมุนนะจ๊ะ เงินหมุนไปนั่นเองนะ อืม เรื่องความรักนะคะ เรื่องการงาน การเงินไปแล้วอะความรักนะคะ ความรัก โอ้ย ดี <laughs> นะคะ ดี <laughs> เพราะว่า The Sun ประกบเจ็ดถ้วย ดีในที่นี้มันดีแบบยังไงดีล่ะ ใช้คำว่าไง เนื้อหอมอะ เนื้อหอมมีเสน่ห์นะจ๊ะ ในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีคนมาชอบคุณเยอะนะ มาโปรยเสน่ห์ ตกหลุมเสน่ห์ของคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้ เออ แบบ มาขายขนมจีบเยอะทีเดียวแหละ เขาเรียกว่าเดือนนี้ออร่าพุ่งในเรื่องความรักนะคะ เออ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเยอะนะคะ อาจได้เจอกับคนหน้าตาดีอะไรเงี้ยนะคะ คนที่เข้ามาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางครั้งมาอาจจะดูดีๆ ใช้คำว่าดูดีๆว่า เอ้ย มาแบบจริงใจหรือว่ามาแบบเขาเรียกไงอะ มาแบบแค่ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้อง ต้องดูดีๆนะคะ อะไรเงี้ย อืม แล้วก็เดือนนี้เนาะ เขาเรียกว่าตัวคุณเองเนี่ย เขาเรียกความคิด ความคิดของคุณเนี่ยอุ้ยโปรเจกต์ไอเดียอยากทำนั่นทำนี่ โปรเจกต์ในที่นี้ไม่เฉพาะเรื่องงานนะเรื่องสารพัดจิปาถะ อยากถูกหวยอยากสวยอยาก รวยอยากได้นั่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยอุ้ยมันฟุ้งไปหมดนะคะเออเรื่องเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรอุ้ยมันเต็มหัวไปหมดอ่ะเอออย่างนั้นนะคะแต่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือแบบเขาเรียกไงอ่ะ มันจะออกแนวฟุ้งซ่านไอ้เจ็ดถ้วยเนี่ยอ่าฟุ้งซ่านแต่ไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะเออเพราะฉะนั้นถ้าลงมือทำก็ประสบความสำเร็จ นะคะแต่ต้องรอต้องรอต้องรอ ทำตั้งแต่เดือนนี้ได้แล้วก็รอนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าหรือเดือนอื่นๆไปเดี๋ยวค่อยมาฟังกันเพราะว่าเดือนนี้มันก็ยังจะเหนื่อยอยู่เรื่องการงานการเรียนถึงจะอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันก็ยังเจออุปสรรคอยู่นั่นเองนะคะอืม แม้ดีอยู่เรื่องเดียวเรื่องความรักนะจ๊ะคนโสดก็อย่างที่ว่าก็มีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะ พบคนเข้ามามีคนเข้ามานะคะอะไรเงี้ย ส่วนคนไม่โสดก็ระมัดระวังเรื่องการที่เรามีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะเพราะเราไม่โสดแล้วนะการที่มีคนอื่นเข้ามามันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะแต่ว่าอ่ะอย่าลืมนะเรื่องไพ่เดทนี่นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะโดยเฉพาะการแบบ ติดโควิดนั่นเองค่ะ